กราบสวัสดีครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ พ้อๆกันคือเก่าครับ ฟลุ๊คตี้พาแซ่บครับ มื้อนี้ครับ มื้อนี้ก็กินจุ๊เนื้อมานะครับพี่น้องครับ กินข้าวเที่ยงนำกันครับ ข้าวเที่ยงครับ แดดจ้าหลายครับ โอ้ ฮ้อน <laughs> ฮ้อนหลายครับ เมื่อคืนนี้ก็ไปเบิ่งริมโขงครับ เพิ่นไหลอันนั้นขี้ผึ้งบ่ครับ กาบหรือกาบบักพร้าวครับ โอ้ย เต็ม ออนซอนขนาดเลยครับ เดี๋ยวผมสิลงให้เบิ่งอยู่ครับพี่น้องครับ เมื่อคืนนี้พอดีเป็นเมื่อวานนี้ก็เป็นมื้อออกพรรษาพอดีครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สองครับ มา ก็เลยได้จุ๊เนื้อ เมื่อวานนี้เพิ่นบ่ฆ่าเนาะครับ มา นี่ก็เป็นส่วนหางแข้ นี่ เอาแบบติดมันแบบนี้ครับ มันค่อยยังแซ่บ มา ได้ก็ลูกโดดพริกขี้หนูสวนครับ มา <laughs> ผักกาดหิน ต้นหอมครับ โอ้ย แจ่วข้นขนาดครับมื้อนี้ โอ้ บ่ได้กินโดนแล้วครับ มาเลยครับพี่น้องครับ มาแซ่บๆนำกันครับ เพี้ยมื้อนี้ถือว่าสุดยอดอยู่ครับ เพี้ยบ่จาง สองชิ้นเลยครับ โอ้ แจ่วมื้อนี้แซ่บดีครับ ได้ตับมา บ่ได้ตับมาครับ พี่น้องครับ มันออกสีบ่สด ก็เลยบ่เอามาครับ ก็เลยได้ 30 กีบ เอา 30 กีบ พันเนื้อติดมันครับ โอ้ พี่น้องครับ <laughs> นะ ลูกโดดบางอย่างเนี่ย โอ้ เผ็ด โอ้ สมชื่อพริกขี้หนูครับ เนื้อจะแซ่บบ่แซ่บอยู่กับแจ่วครับพี่น้องครับ ถ้าแจ่วเฮ็ดบ่แซ่บอะคือเบิด <laughs> เบิดความแซ่บครับ นี่ครับ แบบนี้ ผมว่ามันจะแซ่บกว่ากัน ถ้ามีมันครับ แดดฮ้อนครับมื้อนี้ โอ้ย สองชิ้น สองชิ้นไปเลยครับ เมื่อวานเนี่ย รถหลายครับพี่น้องครับ ถ้าอยู่ถนนใหญ่ เพิ่นน่ะไปเบิ่งบั้งไฟพญานาคครับ โอ้ แต่ว่าผมก็สิกินเบิ่งอยู่บ้านนะครับ มื้อวานเนี่ย กินอยู่ริมโขงครับ บ่ได้กินโดนคือกัน บ่ได้กินหลายมื้อครับ จุก็ได้ครับ เอาลูกน้อยเอาครับ ลูกใหญ่บ่ไหว พอปานเนื้อเสือครับ ผู้ใดอยากเบิ่งอะ <coughs> วิธีตุ้มกบ ใส่ตุ้มกบกับยามตุ้มกบ เบิ่งช่องบ่าวเปียกได้เลยครับพี่น้องครับ ผมไปหามาเมื่อวานนี้ครับ <coughs> โอ้ ถือว่าได้แต้มอยู่ครับ มื้อแลงปลาเข็งมันเหลือบ่หลายครับ สิไปใส่อยู่ครับ มื้อแลงครับเนี่ย กินยามใดก็แซ่บ ผักกาดหินครับ เหงื่อก็ไหลเพราะเหงื่อ มื้อนี้ก็คืออยากครับพี่น้องครับ อยากจุ๊เนื้อ บ่ได้กินหลายมื้อแล้ว คิดฮอดแจ่วเพี้ยครับ เป็นเนื้อหางแข้ครับ ส่วนหางแข้ ถ้ากินเนื้อเนี่ยคืออยากแต่รอยเลือดครับ แซ่บ โอ้ แซ่บไปนี่ครับ กินผู้เดียว คืออยาก แต่ว่าก็กินบ่เบิดแล้วครับมื้อนี้ <laughs> โอ้ แซ่บ สุดยอดครับ กับได้เป็นผักกาดหินครับ <coughs> แนวเข้ากันครับเนี่ย ผักที่ว่าคู่เข้ากันกับเนื้อครับ เอาครับพี่น้องครับ มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามครับ ช่องฟลุ๊คตี้พาแซ่บ ถ้าผู้ใดอยากเบิ่งตุ้มกบกะ วิธีใส่ตุ้มกบกับไปยามตุ้มกบกะแนะนำช่องบ่าวเปียกครับพี่น้องครับ ผมลงช่องบ่าวเปียกครับ อันนี้ก็ โอ้ แดดฮ้อนหลายครับ ทั้งแดดจ้า เอาครับพี่น้องครับ ก็สิไป <coughs> จัดการก่อนครับ นี่ ก็ยังบ่ได้อิ่มหลายหรอกครับ ก็กินได้เรื่อยๆอยู่ครับ แต่ว่าก็คลิปมันจะยาวเนาะครับพี่น้องครับ ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ เอา พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ